จ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสเด้อจ้า จ้า มื้อนี้เฮาว่าสิพากันเอาหญ้ามาตัดหญ้าหวานไปควายเด้อจ้า หญ้าหวานอยู่นี่ล่ะจ้า อยู่คูสาเฮานี่ล่ะจ้า ไปจ้า ไปเบิ่งจ้า เด็กน้อยกำลังตัดอยู่จ้า จ้า สับรถ จ้า บัดนี้เด็กน้อยก็ได้มาตัดหญ้าหวานไปควายแล้วเด้อจ้า ตัดอยู่คูสานี่แหละจ้า มื้อวานกินอ้อย มื้อนี้กินหญ้าหวานจ้า เข้าคอกนอนเว็นกินของว่างจ้า อาหารว่าง จ้า โอ้ คือตัดผมหล่อแท้วะ ผู้ใดตัดผมให้วะ มื้อนี้ผมหล่อแล้วตอนนี้ โอ้
ครับ
ตัดผมแล้วคือหล่อแท้วะ ระวังขาเจ้าของเลยล่ะ ฟ้าเอาล้อมาอยู่ใส่ฟ้า หญ้าก็ได้โป่งงามแล้วจ้า เฮาตัดประมาณอาทิตย์กว่านี่แหละจ้า ตัดเรื่อยๆ ก็โป่งขึ้นนำเรื่อยๆ จ้า ตัดนี่แล้วเฮาก็ได้ตัดฟางพุ่นจ้า พุ่น กำลังงามจ้า มามื้อใด เดี๋ยวสิแม่นตัว โอ้ เย็นสดชื่น เย็นสดชื่น ยังก็ตัดง่าย ตัดง่ายแล้วถ้าเฮาบ่ให้มันแก่บ่ ยังว่ามันกำลังตัดพอดีแม่ว่า ถ้าปล่อยมันแก่มันตัดยากกว่านี้ ส่ำนี้แหละพอดีแม่ว่า ยาวส่ำนี้แล้วก็ตัดยาวส่ำนี้แล้วก็ตัด
ตัดก็บ่มีอีก
จ้าต้นกล้าตัดแล้วแล้วบัดนี้ ฟ้าสิได้มาหอบใส่ซาเล้งไปควายได้จ้าบัดนี้ควายเขาคอกนอนเว้นถ่าอยู่พุ่นจ้า คือบ่กระสอบมาห้องก่อน
มาของสิ
โดนี้โด เสียกันยาวกว่าดุงเนาะฟ้า
ครับ
จ้าเฮาหอบหญ้าได้แล้วเฮาก็สิเอาไปคั่วกินได้จ้าบัดนี้ พี่ใดนี่ฟ้าอัน บุญหลายเฮือนออมทรัพย์นี่ทางนี่ บุญหลายมาถึงบ่ เอานี่เอาบุญหลายเอา บุญสู้
แล้ว
เงินเด้พุ่นเงินพุ่น
เดี๋ยวไป
อ๋อคือว่าคั่นน่ะ
ปูนข้างหลัง
อ้าวบุญนี่กิน ทองคือม่วนใส่ม่วนใส่แท้ หากินบัดนี้ บ่าย 3 จั่งออกกินหญ้าใหม่ จ้า บัดนี้เด็กน้อยก็ได้เอาหญ้าให้ควายกินแล้วเด้อจ้า กินแล้วก็สิได้นอนเว็นจ้า บัดนี้ควาย มื้อนี้ลมลมจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้า คลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บาย